อ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ เดี๋ยวออนก็จะตักเอาเอาเส้นมา แล้วก็มีผักมีเส้นเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าวันนี้นะคะออนนะคะออนสาวยโสธรคนไกลแม่นะคะ ทุกคนก็จะมาทำ scampi นะคะ scampi แซลมอนให้น้องจอยแล้วก็คุณพ่อนะคะ เพราะว่าลูกสาวขอมานะคะ ส่วนปลาแซลมอนนะคะออนเอาไปทอดเรียบร้อยแล้วนะคะออนหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ทุกคนหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอาลงไปทอดเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีผักบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีแล้วก็แครอทนะคะ อันนี้ออนลวกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะมีเห็ดอ่าตามด้วยมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ แล้วก็จะมีเห็ดนะคะอ่าให้ดูเห็ดก่อน อันนี้เห็ดนะคะ แล้วก็จะมีหอมนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ โอเค เดี๋ยวออนก็จะมาตัดเตรียมนะคะ เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ผัดนะคะ ออนก็จะเอามาผัดมาแล้วก็ค่อยมาเอาของพวกนี้ลงทีหลังเนาะ แล้วก็จะมาทำน้ำไอผัดก่อนออนจะใส่ butter นะคะ ใส่เป็นเนยนะคะ เนยเค็มนะคะทุกคน แล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเลยเลยนะคะทุกคน มาค่ะ ออนก็จะใส่เนยนะจ้าทุกคนลงไปในกระทะนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาผัดพวกผักแล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็รอเนยแป๊บหนึ่งนะคะออนก็จะใส่หอมลงไปนะคะทุกคน เอาไปผัดนะคะ หอมกับเห็ดออนใส่ลงไปพร้อมกันเลยเนาะ โอเคออนจะผัดทุกอย่างแล้วก็ถึงจะเอาเส้นลงไปผัดทีหลังนะคะทุกคนโอเค จะใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลงไปเลยนะจ้าทุกคน โอเค ขั้นตอนนี้ออนก็จะหรี่ไฟลงหน่อยนะคะ เพราะว่าออนจะปรุงรสชาตินะคะทุกคนใส่เกลือนะคะ เกลือแล้วก็อันนี้จะเป็นผงไอ หอมนะคะ เพื่อความ กลมกล่อมแล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทย อ่า เอา ลงไปเลย นะคะ จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้แหละแล้วก็ขาดไม่ได้ก็ อันนี้นะคะทุกคนออนก็จะใส่คนอร์นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะมาตามด้วยเส้นแล้วก็ผักนะคะ โอเคออนก็จะใส่เส้นลงไปเลยนะคะทุกคน เส้น อ่า ดึงออกมานะคะ ให้เส้นเข้ากันดีก่อนนะคะกับเครื่องปรุงออนถึงจะใส่พวกผักพวกปลาแซลมอนลงไปนะคะทุกคน โอเคขั้นตอนต่อไปใส่ผักนะจ้าทุกคนใส่ผักลงไปเลยนะคะเดี๋ยวออนก็ คนผักก่อนเด้อค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวออนจะใส่ปลาแซลมอนลงไป มันจะไม่ไม่ไม่เอ่อ เละนะคะ โอเค น่ากินมากค่ะทุกคนจ๋าดูสิคะ โอเคจากนั้นเราก็ค่อยมา ใส่ลงไปนะคะ ชิม โอเคแล้วก็ใส่ปลาแซลมอนลงไปเลยนะคะทุกคน เราต้องค่อยๆคนนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาจะ แตกนะจ๊ะเราเพราะว่าออนหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กแล้วนะคะก็ไม่เล็กหรอกก็พอดีคำเรานั่นแหละเนาะ โอเค ประมาณนี้ อืม อร่อยง่ายๆนะคะทุกคน เมนูนี้ลูกสาวขอมาอีกนะคะทุกคน แต่คุณพ่อก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคุณพ่อไม่ค่อยหนักเรื่องเส้นเท่าไหร่เนาะ แต่คุณพ่อจะชอบอัลเฟโดมากกว่าอ่า สแกมปี้นะคะทุกคน โอเค ออนก็จะประมาณนี้แหละ แค่คลุกๆเคล้าๆ ไม่ให้ปลามันแตกออกจากกันเนาะทุกคนเนาะ โอเค ดูหน้าตาน่าทานมากทุกคน เดี๋ยวเรามาตักชิมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ดูหน้าตานะคะ น่าทานมากๆเลย ไปลองทำกันนะคะทุกคน ลองทำดูนะคะ ลองทำดูให้ลูกๆทานนะคะ อร่อย เมนูนี้เด็กชอบนะคะ ออนก็จะถนัดในเมนูพวกนี้มากนะคะ ทำอาหารแต่ว่าชอบทำแต่ไม่ค่อยชอบทาน แต่จะชอบทานอาหารอีสานบ้านเฮามากกว่านะคะเนาะ อีสานบ้านเฮาแซ่บสุดๆละ แต่ว่าก็ทำให้คุณพ่อแล้วก็ลูกสาวแค่นั้นแหละ ทุกคน เนาะ โอเค ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ไปตักชิมกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ เดี๋ยวออนก็จะตัก อ่ะ เอาเส้นมา แล้วก็มีผัก มีเส้นเนาะ โอเค ผักมีเส้น มีแครอทใช่ไหม แล้วก็โอเค เดี๋ยวออนจะชิมดูว่ามันรสชาติอร่อยไหมนะคะ ทุกคน มาจะมา มาเลย มาค่ะ รับรองอร่อยแน่ๆนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ น้ำลายไหล อืม อร่อยค่ะ อันนี้ปลาแซลมอน อืม บรอกโคลี